เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์แห่งพระผู้เป็นเจ้า โดยพนมเทียน บทที่สามสิบเก้า แผนที่เหนือกว่าของนายชำนาญ สาเหตุที่พบตำรวจอยู่ในบ้าน ตาฉิมโผล่เข้าไปร่วมอยู่ด้วย นางราตรีนั่งลอยหน้าอยู่ณที่นั้นพร้อม ทั้งสามพฤติการนี้สรุปออกได้ว่า นางราตรีแท้ที่จริงก็คือหนอนบ่อนไส้หรือสายลับมือจารกรรมขนาดมาตาฮารีทีเดียวซึ่งนายชำนาญวางแผนให้สร้างพฤติการต่างๆดังกล่าวมาแล้วเพื่อแทรกซึมเข้ามาล้วงข่าวจากพวกเราโดยยอมตัวให้แก่พี่เสริมล้วงความลับจากคณะของเราไปให้แก่หัวหน้าสายคือตาฉิมและตาฉิมก็นำข่าวนั้นไปรายงานให้นายชำนาญต่อแบบแผนซ้อนแผนซึ่งลึกลับเสียยิ่งกว่าแผนจารกรรมระหว่างมอสซาดของอิสราเอลกับ เค จี บี ของโซเวียตเสียอีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมดไม่ว่านางราตรีจะให้ท่าในเสริมจนกระทั่งได้เสียกันไม่ว่าตาฉิมจะถูกไล่ออกจากคณะในชำนาญในฐานะย้อนกลับไปปี้ยายราตรีอีกครั้งรวมทั้งส่วนประกอบอื่นๆเป็นฉากละครกลลวงที่ในชำนาญสร้างขึ้นทั้งนั้นเพื่อที่จะวางเอเย่นสายลับแสวงหาข่าว ท่านผู้อ่านคิดดูเถอะครับคนคนนี้สมองในทางจารกรรมและวางแผนลึกซึ้งซับซ้อนเพียงไหน ผมว่าผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ก็คงม้วนเสื่อกลับบ้านไม่ทันถ้ามาเจอเอาขรัวชำนาญของผมเข้า ยอมรับว่าแกมือเหนือชั้นจริงๆในเรื่องชนิดนี้ ที่ตำรวจไปนั่งคอยอยู่ก่อนแล้วก็เพราะนางราตรีไปบอกให้ตำรวจมาจับพี่เสริมในฐานะมีปืนเถื่อนไว้ในครอบครองก็ปืนกระบอกที่จูหมัดจัดหาให้เพื่อสำหรับใช้ป้องกันตัวจากการติดตามล่าของในชำนาญนั่นแหละ ตาฉิมที่โผล่หน้ามาและอยู่ด้วยนะที่นั่นก็คือมาดูน้ำหน้าพี่เสริมพร้อมทั้งเตรียมที่จะรับจอมจารสตรียายราตรีแม่สุวรรณบุปผากลับคืนไปนั่นเอง เพราะกำหนดชะตาให้ในเสริมไว้แล้วว่าคุกแน่โทษฐานปืนเถื่อน บ่ายวันนั้นพี่เสริมเผชิญกับข้อหาดังกล่าว มีผู้ชี้นำจับและนำไปให้พบกับของกลางพร้อมเสร็จคือปืนได้ซ่อนอยู่ในตุ่มข้าวสารตำรวจตามไปค้นพบได้ครบสิ้นหลักฐานพร้อมพยานบุคคล พี่เสริมทำอะไรไม่ถูกในขณะนั้นได้แต่ยืนตะลึงไม่ต้องบรรยายนะครับว่าภายในจิตใจของแกคิดอย่างไรท่านนึกเอาเองก็แล้วกันระหว่างที่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาและเข้าควบคุมตัวอยู่นั้นนางราตรีก็โบกมือบายบายจะส่งจูบให้ด้วยหรือเปล่าไม่มีรายงานข่าวแล้วก็เดินควงแขนกับตาฉิมขาเป๋ผัวเก่าซึ่งกลับกลายมาเป็นผัวใหม่อีกครั้งย้ายสะโพกโยกจะปิ้งเดินลงเรือนไปทิ้งให้พี่เสริมยืนตัวแข็งและอะไรต่ออะไรแข็งไปหมดประจันหน้ากับตำรวจทั้งสองนาย เหตุการณ์ตอนนั้นบ่ายสี่โมงเศษเข้าไปแล้ว ก่อนถูกนำตัวไปโรงพักพี่เสริมขอร้องตำรวจเพื่อให้คุมตัวแวะไปหาจูหมัดที่เขียงเนื้อก่อนซึ่งตำรวจก็ไม่ขัดข้องอะไรจุดประสงค์ก็คือจะไปบอกความจริงทั้งหมดให้จูหมัดทราบพร้อมทั้งสั่งเสียเพราะคิดว่าครั้งนี้กูติดคุกแน่และผิดนัดกับเพื่อนฝูงทั้งหลายหมดแผนการเห็นจะพังทลายไปแล้ว จูหมัดแทบเต้นผางเมื่อเห็นพี่เสริมถูกตำรวจจับตัวนำมาพบที่เขียงเนื้อและทราบความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดแกก็อยู่ไม่ติดเหมือนกันในเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับเพื่อนอย่างกระทันหันเกินไป เวลานัดหมายทั้งหลายมันก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วชะยังดันเสือกมาเกิดเรื่องมหาซวยเพราะแพ้รู้คนขึ้นกับฝ่ายกองกำลังสำคัญหรือเพื่อนตายคนหนึ่งเข้าให้แบบนี้จูหมัดหัวหมุนไปหมดและก็ตัดสินใจตัดเรื่องอื่นๆออกไปชั่วคราวก่อนก็เรื่องที่จะโทรศัพท์ไปบอกความคืบหน้าอะไรกับผมนั่นละ เปิดฉากเจรจากับตำรวจทันทีขอความเห็นใจเป็นที่ตั้งโดยเล่าให้ตำรวจฟังว่าผู้ต้องหารายนี้ตกอยู่ในสภาพที่ถูกคุกคามต่อชีวิตและต้องคอยระมัดระวังป้องกันตัวเองเช่นไรนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ต้องมีเขี้ยวเล็บไว้ป้องกันตัวบ้างส่วนไอ้เรื่องมันจะผิดกฎหมายหรืออย่างไรนั้นก็ขอให้ตำรวจพิจารณาเอาเองเถอะแต่ถึงอย่างไรก็ขอให้เห็นแก่คนที่ไม่มีความผิดอะไรแต่กำลังถูกตามล่าชีวิตบ้าง ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าตำรวจดีก็มีเพราะฉะนั้นจะโดยวิธีใดก็ตามไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงแต่ก็ได้เงินจำนวนหนึ่งที่จูหมัดใช้ดำเนินการไปเพื่อขอความเห็นใจในเรื่องนี้พี่เสริมก็พอพ้นจากสถานการณ์วิกฤตมาได้ ครับความเห็นใจต่างๆต้องประกอบด้วยปัจจัย ปืนของกลางยอมให้ตำรวจยึดไปผู้ต้องหาไม่ต้องไปโรงพัก ในเมื่อเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้จึงเป็นสาเหตุให้การนัดหมายที่จะส่งข่าวคืบหน้าให้ผมทราบต้องสะดุดชะงักลง เมื่อจัดการกับเรื่องพี่เสริมและตำรวจเสร็จสิ้นจูหมัดก็ยกพลมาในทันทีแต่ถึงอย่างไรมันก็มีเหตุอันทำให้เสียเวลาล่าช้าผิดกำหนดนัดหมายไป ทำให้ผมกับอาหงวนทะเร่อทะร่าล่วงล้ำเข้าไปในบ้านของนายชำนาญก่อนเพราะทนรออยู่ไม่ไหว เหตุการณ์มันก็ชนบรรจบกันได้อย่างนี้แหละครับ ภายหลังจากต่างฝ่ายต่างนำความของแต่ละฝ่ายมาเล่าสู่กันฟัง เมื่อทราบความจริงเช่นนี้แล้วอารมณ์ขุ่นเคืองน้อยใจของผมก็เหือดหายไปหมดสิ้นเกิดความขบขันขึ้นแทนที่หัวร่อออกมากากใหญ่ เออมันโกลาหลยุ่งเหยิงดีแท้ให้มันได้อย่างนี้สินหน้าเอาละพี่เสริมและจูหมัดในเมื่อเรื่องของฝ่ายเรามันซวยแพ้เปรียบพอถึงขนาดนี้แล้วพิสูจน์ออกมาได้ว่าเราแพ้เขาหมดทุกประตูเหลี่ยมคูทั้งหลายก็เทียบเคียงเขาไม่ได้เลยถ้าเป็นมวยบนเวทีก็เรียกว่าแพ้เทคนิคอลน็อกเอาท์หมดประตูสู้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราเห็นจะต้องยอมรับกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้อย่างน่าชื่นและขอร้องให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปนอนบ้านเถอะผมก็ขอขอบคุณเสือนันเสือเลาะพี่จำปีและพรรคพวกที่ได้ร่วมกันมาจนถึงเพียงนี้จะไม่ลืมน้ำใจในครั้งนี้เลยวันใดวันหนึ่งข้างหน้าถ้าผมจะตอบแทนน้ำใจของบุคคลเหล่านี้ได้ผมก็ยินดีจะสนองตอบโดยไม่ลังเลเพราะกลุ่มที่จะมาช่วยเหลือเราในครั้งนี้ก็ล้วนเป็นบุคคลภายนอกที่รักพวกพ้องและความจริงก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับนายชำนาญเลยสักนิดมาตั้งแต่ต้นที่โดดเข้ามาร่วมด้วยก็เพราะความรักเกิดความเจ็บร้อนแทนเพื่อนแท้ๆแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไป นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นภาพหลอกหลอนผมอยู่ตลอดเวลาจะหักอกหักใจลืมคิดก็ลืมไม่ได้มันให้พี่ยังคะนึงข้องจิตไม่วายอยู่นั่นเองนี่กล่าวเฉพาะตัวผมกับนายชำนาญโดยเฉพาะ เปรียบเสมือนไฟสุมรุมสวงกัดกร่อนกินใจทรมานเป็นยิ่งนัก พระท่านกล่าวว่าความโกรธแค้นเป็นเคราะห์ชนิดหนึ่งระยะนั้นผมมีเคราะห์ชนิดนี้อย่างแรงชนิดที่ยังไม่มีอะไรมาจุดแสงสว่างให้แก่ปัญญาได้เลยขุ่นมัวและครุ่นคิดไม่สามารถจะหลบซ่อนรอยพิรุธไว้ได้ ภรรยาของผมผู้จับสังเกตดูอากัปกิริยาของผมอยู่ตลอดเวลาก็พลอยปลอบโยนและวิตกกังวลในตัวผมเกรงว่าผมจะคิดสั้นทำอะไรบุ่มบ่ามไม่สมควรออกไปซึ่งหมายถึงว่าชาตินี้ทั้งชาติอนาคตแหลกรานสูญสิ้นหมด แล้วก็มาถึงวันหนึ่งกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันเป็นเวลาที่ผมหันหลังให้แก่สำนักของนายชำนาญอย่างเฉียบขาดสิ้นเชิงแล้ว ผมก็ได้รับของขวัญบางอย่างซึ่งผมถือว่าเป็นของขวัญอันมีคุณค่าสำคัญที่สุดของผมสิ่งดีงามอันถือเป็นของขวัญประเสริฐที่ผมได้รับเหล่านี้ก็คือตำรับตำราอันเกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ซึ่งบันทึกไว้โดยหลวงพ่อมหาวีระถาวโรหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำสิ่งที่ภรรยาหยิบยื่นมาให้แก่ผมเป็นหนังสือชีวประวัติของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา ครั้งแรกที่ผมได้รับหนังสือเล่มนี้จากภรรยาโดยหวังจะให้เป็นเครื่องปลอบใจคลายความทุกข์และละมิจฉาทิฏฐิความคิดอันไม่ชอบไม่ควรออกไปเสีย ผมได้ใช้เวลาว่างพลิกอ่านชีวประวัติของหลวงพ่อปานไปอย่างพินิจพิจารณาละเอียดละออที่สุดเพราะหลวงพ่อองค์นี้ผมมีความศรัทธาได้ยินกิตติศัพท์ท่านมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ก็ไม่เคยทราบความเป็นมาหรือชีวประวัติของท่านโดยละเอียดมาก่อน เมื่อผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบสิ้นไปหลายเที่ยวพร้อมทั้งใช้สติปัญญาใคร่ครวญไปด้วยผมก็มาเกิดความปลาบปลื้มปิติขึ้นในใจอย่างประหลาดล้ำความต้องการของผมต่อไปก็คืออยากจะได้ไปพบปะนมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือท่านมหาวีระถาวโรสักครั้งเพื่อสอบถามข้อข้องใจในสิ่งที่ท่านได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มนั้น เผื่อว่าผมจะพบกับแสงสว่างแห่งปัญญาเพิ่มขึ้นเพราะลำพังเพียงแค่อ่านข้อเขียนของท่านนั้นก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างเป็นข้อพิศวงคลางแคลงใจอยู่ แล้วผมก็สืบทราบได้ว่าวันหนึ่งท่านจะมาเทศนาโปรดบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายณที่บ้านท่านเจ้ากรมเสริมยศในขณะนั้นก็คือพลอากาศตรีหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์บ้านซอยสายลมถนนพหลโยธินผมและภรรยาจึงฉวยโอกาสนั้นเดินทางออกจากบ้านตรงไปกราบนมัสการท่านยังบ้านของท่านในพลอากาศตรีเฉลิมดังกล่าว วันที่ผมไปถึงก็พบว่าบรรดาพุทธบริษัทลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาในองค์ท่านได้ไปเฝ้ากราบกรานท่านอยู่จำนวนมากมายเต็มบ้านไปหมด ผมได้แอบแอบเลี่ยงเลี่ยงไปนั่งซุ่มสงบอยู่ณที่แห่งหนึ่งในบริเวณนั้นคิดในใจว่าวันนี้จะมีวาสนาได้เข้าใกล้ชิดท่านหรือไม่ก็ไม่ทราบมองผ่านเข้าไปในห้องกระจกที่ติด air condition ห้องโถงใหญ่ประจำบ้านอันจัดให้บรรดาสานุศิษย์ชั้นผู้ใหญ่เข้าไปนมัสการนั่งอยู่เต็มไปหมดผมเลยเห็นพระภิกษุสององค์องค์หนึ่งคือหลวงพ่อมหาวีระส่วนองค์ที่มีอายุแล้วคือหลวงตาอัมพันธ์แห่งวัดเทพศิรินทร์พอโอกาสมีผมก็เบียดแทรกค่อยๆขยับเข้าไปนั่งอยู่ในห้องนั้นบ้างพอที่จะได้ยินคำเทศนาสั่งสอน ใจความที่ท่านเทศนาในวันนั้นก็มีอยู่ว่าขอให้ทุกคนประพฤติในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เพื่อชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ประพฤติตนอยู่ในกรอบของความดีงามเพื่อจะได้บรรลุถึงความสำเร็จของชีวิตในบั้นปลายแล้วท่านก็สอนให้พุทธบริษัททั้งหลายได้เจริญฌานสมาบัติ ข้อความก่อนหน้าท่านจะเทศนาเรื่องอะไรไปก่อนบ้างแล้วนั้นผมไม่ทราบเพราะมาถึงทีหลังเอาเฉพาะเท่าที่ผมได้เข้าไปฟังอยู่ด้วยและจำได้อยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือท่านได้กล่าวถึงอกุศลกรรมที่เป็นตัวมารพยายามทำลายล้างความดีหรือกุศลอันมีอยู่ในจิตของมนุษย์สิ่งนี้เรียกว่านิวรณ์ อันว่านิวรณ์นี้ท่านก็แจกแจงออกไปว่ามีอยู่ห้าประการคือหนึ่งกามฉันทะประกอบด้วยความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเป็นเรื่องของกามารมณ์สองความพยาบาทคิดจองเวรจองล้างจองผลาญสามความง่วงเหงาหาวนอนในขณะเจริญสมณธรรมสี่ความคิดฟุ้งซ่านและความรำคาญหงุดหงิดใจ ห้าความลังเลสงสัยในผลของการปฏิบัติไม่แน่ใจว่าจะเป็นจริงดังเช่นที่คิดไว้หรือไม่อย่างไร นิวรณ์ห้าเป็นตัวมารร้ายดังกล่าวนี้จะเป็นเครื่องบั่นทอนฌานสมาบัติทั้งหลายทำให้จิตใจของมนุษย์เราดำมืดจมอยู่ในปลักแห่งภวตัณหาไม่อาจจะพบทางที่บรรลุถึงสันติสุขอย่างแท้จริงได้และนอกจากเราจะต้องขจัดนิวรณ์เพื่อผลในการเจริญสมาบัติแล้วก็ยังจะต้องมีการปฏิบัติอย่างแท้จริงเพื่อให้เกิดผลขึ้นตามลำดับไป ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในอุทุมพลิกาลสูตรคำเทศนาของท่านได้ล่วงเลยมาถึงการแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์โลกความกรุณาหวังสงเคราะห์สัตว์และมนุษย์ทั้งปวงให้มีมุทิตาคือไม่อิจฉาริษยาคนและสัตว์ทั้งหลายและอุเบกขาคือการวางเฉย เช่นเมื่อเห็นคนอื่นพลาดพลั้งก็ไม่ซ้ำเติมให้ต้องเจ็บช้ำหนักลงไปอีกตั้งใจหวังจะสงเคราะห์เมื่อมีโอกาส การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดังกล่าวนี้แม้ใครกระทำได้ก็ยังเป็นความสำเร็จเพียงเปลือกนอกของพระพุทธศาสนาเท่านั้นเองจัดเป็นพุทธศาสนิกชนชั้นเด็กๆรักษาศีลขจัดนิวรณ์เจริญพรหมวิหารสี่ต่อไปจึงจะถึงขั้นญาณพิเศษขึ้นไปอีกคือได้บุพเพสันนิวาสานุสติญาณอันจะทำให้สามารถระลึกชาติที่ผ่านมาได้โดยไม่จำกัดสามารถมองย้อนหลังไปเห็นกรรมในอดีตได้ และแม้จะทำได้ถึงระดับนี้พระพุทธองค์ก็ยังรับสั่งว่ายังเป็นแต่เพียงกะพี้ในหลักของพระพุทธศาสนาอยู่นั่นเองยังไม่ถึงขั้นที่จะได้รับสรรเสริญว่าเป็นพระอริยบุคคลจะต้องให้ถึงความดีของระดับแก่นคือการรักษาศีลบริสุทธิ์กำหนดนิวรณ์ห้าได้ทำพรหมวิหารสี่ได้บุพเพสันนิวาสานุสติญาณได้ต่อไปก็จะต้องถึงขั้นบรรลุถึงทิพจักษุญาณสามารถรู้ได้ว่าสัตว์ทั้งหลายตายแล้วจะไปเกิดไปใช้กรรมอยู่ที่ไหนอาศัยความสุขความทุกข์โดยกรรมใดเป็นเหตุ